มาบอส come on เริ่มเลยครับมา เร็วดิเร็ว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 ลดพลังโจมตีอย่างรวดเร็วโอเค Neon Wall ป้องกันเยี่ยม Cosmic Song โปมลดพลังป้องกันเยี่ยมโอเค Fireball สอง Fireball สอง Hot Cheese สองเฟรเดนโอเคสับเปลี่ยน โอ้แม่งคาเก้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 าไอ้ท่านี้เองครับที่หลายคนกลัว ที่หลายคนก็เตือนมาเหมือนกันเขาบอกว่าจะไอ้บอกว่าไอ้ตัวนี้มีท่าหนึ่งที่มีพลังโจมตีเก้าเก้าเก้าตายทีเดียวตายโหแม่งเอ้ยตายห่าหมดเลยตัวกู โหแล้วใครจะไปรอดวะเนี่ย Fireball สอง Unscrew ไม่ติด Unscrew สองควรจะติดอยู่หรอก ถ้าเราลุมใส่ Unscrew มันจะมีทางติดไหมเนาะโอ้โหแม่งเอ้ยตายหมดแล้วเนี่ย บ้าไปแล้วแล้วเลือดบอสแม่งลดไปถึงนี่ ประเด็นคือมันมีท่าโจมตีทีเดียวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยเดี๋ยวครับโอ้โหเวเด้ย ตีทีเดียวตาย บ้าไปแล้ว Unscrew สอง อืม ตีเก้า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 เลยวะ จะไปสู้แม่งวะเนี่ย <laughs> ชิบหายเลย จัดปาร์ตี้ Unscrew ไปเล่นแม่งดีไหมเนี่ย <laughs> มันไส้แล้ว Unscrew สอง มันต้องติดจนได้แหละ Unscrew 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 ตัดกลับมา Fireball สอง เยสตีคี Unscrew สอง Unscrew ไม่ติดจริงๆก็เนี่ยแม่งเอ้ย Haunting ติดหิน ไม่ติดตูมตูมตูมเก้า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 เออตายหาใจหมด เวน Unscrew อ๋อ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 ไอไอไอนี่ไอท่านี้มันคืออะไรวะ เก้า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  เจ้าอะไรไปสู้แม่งวะแม่งตีดีแต่เก้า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  Unscrew ก็ใช้ไม่ได้กูจะเล่นง่ายซะหน่อยสรุปคือเล่นง่ายไม่ได้โอเคกูยอม มา อืม Armor Song เพิ่มพลังป้องกันเพิ่มเพิ่มเกราะ Grooming Song Neon Wall Neon Wall เออ Neon Wall ได้อยู่ ป้องกันได้โอเคไหวไหวไหวถ้ามันตีธรรมดาพอไหวอยู่ Cosmic Song อืม Power Song เพิ่มพลังโจมตีอย่างแรง สลัดเพิ่ม speed ลด speed มันเยี่ยม Neon Wall ป้องกันเอาไว้ Cosmic Song อืม Endo Army แมงมาสวิต เฮ้ยได้อยู่นะป้องกันได้แล้วเฮ้ยทำไมไม่ไม่รู้ทำไมถึงเหมือนกัน แต่ว่าป้องกันได้แล้วครับผมนะ เอส ตี Key ไม่ใช้ไม่ได้ใช้ทำไมวะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน โอเคเฮ้ยไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ตอนนี้ป้องกันได้ครับ <laughs> เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้กูมั่ว Cosmic Song เร็วๆต้องเร็วหน่อย Neon Wall อุ้ยเกือบไม่ทัน Armor Song เพิ่มพลัง armor โอเคเราเปลี่ยนเป็นนี้ เร็วๆเร็วไปบอลสอง อ๋อไอช่วงที่มันมาเอามานี่เราต้องสับป่ะเออก็จะไม่โดนใช่ไหมเออได้อยู่นี่หว่าโหแล้วก็ไม่บอกโอเคสลัด เฮ้ยได้แล้วได้แล้วอย่างนี้ Cosmic Song อืมอืมมโมเร็วเร็วเร็ว Power Song เพิ่มพลังโจมตี Neon Wall Neon Wall เวนเอ้ยเสือกมา bug เอาตอนนี้ใบสอง มาเยอะมาเยอะตูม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 ซับซับสวิตสวิตหมูโดนโดนหมดเลยเวนเอ้ยโอ้ อ๋อเวลามันยิงมาเราต้องกดสวิตช์ใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะขอลองดูอีกที อ่ะรอให้มันมาก่อน ว้าวว้าวเอาเวว้าวสวิตช์ไม่ได้อืม ก็คือตอนที่มันพุ่งมาแล้วต้องกดสวิตช์ให้ถูกจังหวะป่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะ เอาตัวที่โจมตีแรงๆมา ชิปด้วย reset ก่อน เพิ่ม defense เพิ่ม strength แล้วก็พลังพิเศษ แล้วก็ auto regen โอเค เพิ่มพลังชีวิตหนึ่งอันครับ จำเป็นจำเป็น โอเคมา เนี่ยแหละปาร์ตี้แกร่งที่สุดของกูแล้วมา Cosmic Song Rainy Day ลดพลังป้องกันสองเท่าลดพลังโจมตี Neon Wall โอเค พร้อมพร้อมพร้อมมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วต้องระวัง Cosmic Song เพชรซาวิว มายังจะมายังจะมายังนี่นี่ Room Song Neon Wall Neon Wall Neon Wall โอเค จะมาแล้วจะมาแล้วระวังระวังผมเตรียมกดสวิตช์แล้ว พิซซ่าสองยังไม่มายังไม่มาเก้าเก้าเก้ายังไม่มาเก้าเก้าเก้ายังไม่มามาแล้วมาแล้ว วู้ฮู้ โอเคได้อยู่ได้อยู่เออได้จริงด้วยครับผมขอแค่กดสวิตช์ให้ทัน ก็สามารถหลบได้ โอเคใส่ทุกท่าแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม Room Song ลดพลังโจมตี Cosmic Song ตุ้ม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  Neon Wall พิซซ่าวิวมาแล้วสวิตช์เออโอ้ได้อยู่ได้อยู่น้อโถรู้วิธีหลบแล้วมึงซวยมึงซวยเอามาดิเฮ้ยเอาขึ้นมาดิกูจะโจมตีเอาเฮ้ย ไปบอลสองแม่งใหม่อะ สวิตช์อู้เก้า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 โดนแล้วเวนเอ้ยแม่งมาโดนจังหวะนี้ Room Song บัตรซบเอ้ย Neon Wall เร็วๆดี โอ้โหโดนเนี้ย ต้องฝากความหวังไว้กับพวกนี้แล้ว Hot Cheese สอง ไปบอลสอง Haunting ไปบอลสองไปบอลสองไปบอลสองมาริโอเนตไปบอลสอง ตายห่ากูไปวันสองกว่าจะได้ออกเวเนย ตุ้มสวยสวยสวยไปวันสองเมื่อกี้โดนแรงมาก Neon Wall เวนเอ้ยตายห่าหมด มันจะได้อยู่แล้วน่ะเออ อันนี้ก็ไม่เคยจะโดน Neon Wall Golden Freddy กากว่ามึงมาทำไมวะเนี่ย โอ้ย เกือบได้เลยเชียร์ Neon Wall ถ้า Neon Wall เนี่ยป้องกันได้ดีครับผมนะแต่พอไอ้นี่มาก็ ไม่โดนเลยนี่หว่า เมื่อกี้มันตีไม่โดนเลย ผมไม่รู้ว่าท่ามันนับจากอะไรวะ บางทีมันก็โดนบางทีมันก็ไม่โดนกูเริ่มงงแล้วเนี่ย <laughs> ว่ากูคิดถูกหรือเปล่าที่ป้องกันแบบนั้นไป น่าจะโอเคแล้วมา มา Cosmic Song ลบพลังโจมตี Neon Wall jump scare เปลี่ยน ไปบอลสอง jump scare ไปบอลสอง Endo Army เยี่ยม กลับมา ยิงยิงไปยิงไปดีดีดีเร็วสิคือมาเร็วโอ้ไม่เป็นไรมี Neon Wall มี Neon Wall มี Neon Wall โอ้ย Eye Beam กดผิดควรจะ Neon Wall เวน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  jump scare หวังว่าคนจะไม่ได้ท้ายเก้าเก้าเก้าระหว่างที่นี่นะเร็วเร็วเร็วสิเร็วสิ jump scare ต่อเลยไม่ต้องมาไปบอลสองไปบอลสอง ตายห่าเลย Endo กูเปลี่ยนเลย เร็ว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  Cosmic สอง อ่า เร็ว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  Neon Wall โอเคได้แล้ว Neon Wall โอ้โหนีออนนีออนไม่ยังตีทะลุ Neon Wall ได้เหรอวะเนี่ย เวรกรรมเอ้ย เร็ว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  โอ้ยมึงก็ได้กว่าจะมา jump scare ไปบอลสองมา Cosmic Song โอ้ไม่ทันแล้ว Neon Wall ปรับเปลี่ยนมา ไม่เป็นไรเราจะมีท่าแรงอยู่ทั้งสองตัวนี้มีท่าไปบอลสอง ไปบอลสอง jump scare ไปบอลสอง เดี๋ยวต้องต้องรีบเสก Neon Wall อีกรอบแล้ว Cosmic Song โอเคโอเคโอเค Neon Wall Neon Wall นี่ Neon Wall มันก็ตายหาพอดีก่อนโอ้ยเร็ว ไปบอลสอง อ้อยมาแล้ว jump scare jump scare หยุดท่านี้ไม่ได้ครับผมนะต้องจำไว้แล้วไปบอลสองโอเคกลับมา ตายหาเลยเวนเอ้ยตุ๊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 ไม่เป็นไร Neon Wall รีบใช้ Neon Wall Neon Wall Neon Wall เออ Neon Wall ตายหายตัว เวรกรรมเอ้ยมาเยอะ jump scare อ่ามึงชิกา ไปบนสอง อันสกรูโอ้โหเวนเออพังพังกู พวกมึงแม่งตีกันช้ามากกว่าจะตีทีโดนเก้าเก้าเก้าตายไซหมดพวกเวน ไม่มึงช้ากันขนาดนี้วะ jump scare ก็หยุดได้ไม่มากเลยครับ เอ้ยไปวันสอง อืม อืม โอเคครับกูไม่ไหวนะครับกูต้องไปหาชิปเทพมาแล้วตอนแรกว่าจะไม่ใช้นะเพราะคิดว่ามันคงจะโกงเกินแต่คงไม่ได้ครับบอสนี่มันก็โกงเกินเหมือนกันดังนั้นโกงต่อโกงครับคุณจะไปหาชิปเทพเทพมาแล้วฆ่าแม่งครับ สาดเอ้ย มาครับก่อนอื่นเลยชิปแรกเราต้องเข้าไปในถ้ำนี้ เข้าไปนี้ก็จะโผล่มาที่ถ้ำอืมโอเค จากนั้นก็เดินขึ้นไปที่สุดทางก็จะเจอชิปโกงอันแรกครับ Curse Status ถ้าผมจำไม่ผิดโอเคงั้นก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆดูแมปแวะ นีออนวอล มาครับชิปเทพแรก Curse Status เมื่อเรามาจิ้มดูก็จะเขียนว่านี่ครับผมนะศัตรูจะเริ่มการต่อสู้ด้วยการติดคำสาปครับผมนะออ status ทุกอย่างจะถูกติดคำสาปทำให้ status ทุกอย่างลดลงอะไรอย่างเงี้ยป่ะน่าสนใจครับนี่ครับชิปแรก นกตัวนี้เปล่าวะ อ่ะ ใช่ด้วยครับผมนะนี่ครับจุดที่ทำให้เกิดบั๊กจากนั้นเราก็ต้องเดินไปที่ตรงข้างบนนู่นเลย เอาสติด บั๊ก โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้นี่คือเกิดเจอเข้าบั๊กก็เจอตัวนี้ด้วยเหรอ โคตรน่ากลัวเลยเป็ด ถ้าเราเดินเข้ามาแบบบั๊กก็จะเจอพวกนี้ครับ เค แล้วกูเดินลงมาทำไมวะเนี่ย ต้องไปเดินใหม่ใช่ไหมเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาแต่ก็ก็ก็ยังเดินผ่านได้อยู่นี่ แต่เดินทางนี้ไม่ได้อะ นี่ป่ะ เจอแล้วมา ได้แล้วครับ auto shield ทำอะไรได้วะ Shield จะเปิด active อย่าง auto ก็คือโล่จะออกมาแบบ auto แล้วมันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดโล่มันอยู่ แบบว่ามันอยู่ตลอดเลยเงี้ยเออมันจะโกงจริงครับ แต่ต้องมาลองดูว่าผมนะยังไงมันก็เป็นชิปแดง มันควรจะเทพอยู่หรอก มา ตอนนี้เราได้ชิปแดงสามอันแล้ว จะเอาเพิ่มไหมจะให้ครบสี่เลยไหม คิดก่อน <laughs> โหแต่แม่งเลยถ้าเกิดเราจะกลับเป็นเหมือนเดิมคือเราต้องกลับไปเดินไปตรงนู้นใหม่แล้วออกจากตรงนั้นนะครับผมแม่ง <laughs> เดินไกลเลยกู ก็ยังต้องหาอันนี้ป่ะ แล้วโอเค เราก็จะเด้งเข้าบั๊กมาอีกแล้วครับผมนะนี่ก็เดินไปทางซ้ายเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวไปทางซ้ายเรื่อยๆก็จะเจอถ้ำ แล้วก็เจอในจุดที่ต้องใช้บั๊กเท่านั้นถึงจะเข้าไปได้ เข้ามาแล้ว อืม เดินมาเรื่อยๆเอาติด เอามันก็มาขยันมาจริง เนี่ยคือเราไม่ต้องทำอะไรมากครับ <laughs> มีทั้งโล่มีทั้งอันนี้พร้อมเราแค่กดเพิ่มนี่คุณเพิ่มด้วยอ่ะ ไหนๆก็มีพิซซ่าเยอะแล้วเอาพิซซ่าเพิ่มอีกไอบีม โอ้ถ่ายเมื่อกี้ โอ้ ขนาดมีโล่ยังเกือบตายครับผมนะ แสดเมื่อกี้ไม่รู้ท่าอะไรครับโดนเข้าไปทีเกือบตายชิบหาย มึงจะหนักกว่า Boss อีกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องลงไปด้านล่างดิเออเนี่ยด้านล่างจะมี แน่ auto mimic นั่นเองดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้าง Mimic Ball จะสามารถ auto เปิดได้แบบ auto โอเค ก็คือถ้า mimic ก็จะสามารถเปิดขึ้นนะผมไม่รู้นะอาจจะดีเปล่าไม่รู้แต่กูได้มาผมได้ชิปแดงสี่อันแล้วไปบวก Boss กันดีกว่า มันถึงเวลาแล้วผมนะ หลังจากที่เราทนรอกันมานานนะทนรอในความกากกันมานานได้เวลากลับไปบวก Boss แล้ว มา Rainy Day แล้วพลังป้องกัน มาถึงเก้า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 เลยเสียใจด้วย <laughs> กูมีท่า Ultimate Neon Wall เว้ย ไปเรื่อยๆแล้วก็พิซซ่าจะมาเรื่อยๆ Eye Beam ยิงเข้าไป อืมเอาตายเลยเหรอเวนเอ้ยมีขีดตายอยู่เหมือนกัน Endo Army ไม่เป็นไรตามใดที่เรามีเกราะนี้ เราก็จะสบายขึ้น เปลี่ยนก็ได้กับเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเพื่อความกันพลาดไปบอลสอง โหมาถึงก็แม่งมีท่าที่โจมตีทีเดียวตายหนึ่งตัวอยู่ซึ่งท่านั้น Neon Wall กันไม่ได้ครับผมนะ เวนกรรมยิงเฟรเดน อืม งั้นโอเคงั้นขอใช้ปาร์ตี้เนี้ยเอาจนกว่ามันจะนั่นโอ้โห คือท่าเก้าเก้าเก้าไม่ไม่ได้ไม่ไม่โดนแล้วครับแต่ว่าท่าอื่นของแม่งก็แรงอยู่เหมือนกัน สลัดลดพลังจมลดพลังนั่นเออ ไหลไปเรื่อยใส่ไปเรื่อย โอ้ตายอยู่ดีว่ะ นี่ ไปบอลสอง มาเรเน็ต ใช้ไปบอลสองไปเรื่อยตุ้ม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  ห้าเก้าเก้าเก้าแม่งมาเรื่อยๆไปบอลสอง ขอเอาจนกว่าปาร์ตี้นี้จะตาย มาโอเคปาร์ตี้นี้ตายแล้วก็มาต่อเลยมาขออีกซองตุ้ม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  Power Song เฮ้ยกดผิดน่าจะเป็น Endo Army มากกว่า เวรกรรมเอ้ย Water Horse สองไม่ติดไม่ติดเพราะมันเป็นวอต ตายห่าเลยเวรกรรมเลย เร็วๆ Cosmic Song เอ้ยเอ้ยจะชนะอยู่แล้วเนี่ย Endo Army ตายห่าเลย เวรกรรม หมดแล้วตัวที่ตีได้รัวๆ Armor Song โอ้โห มาต่อ กูยังไม่จบกูยังไม่จบ Endo Army และนี่เดย์สองแล้วพลังป้องกัน Comic Song Hot Cheese สองเปลี่ยนตัว สวิตสวิตเอาสวิตไม่ได้เหรอวะ เอาได้แล้วสวิตโอเค เมื่อกี้ไม่รู้ทำไมสวิตไม่ได้ครับตกใจเหมือนกัน ไปบอลสอง โอ้ auto regen เลยไปบอลสอง Water Horse เสียใจด้วย Hot Cheese สอง เนี่ยพิซซ่าพิซซ่าจะ Hot Cheese โดนไปเรื่อยๆสลัดลดลดลด speed เออ โอ้ยเวรกรรมเอ้ยตายแล้ว มามามาลดจะถึงครึ่งแล้ว โอเคไปบอลสอง อืมตุ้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 ม เฟดเดิลอืม โอ้ย Hot Cheese สอง เฮ้ยโอเคโอเคโอเคเกินครึ่งแล้วแต่ว่าปาร์ตี้สองยังไม่ตายครับ ไปบอลสอง อืม กันได้อยู่กันได้อยู่ เฟดเดิล โอ้ไม่เป็นไรเฮ้ยมันมันตีเราไม่ตายเลยเว้ย Hot Cheese สอง ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆแต่ถ้าลด status ก็หมดแล้วไปบอลสอง สับเปลี่ยนไปเอา Endo Army ก่อน Endo Army โอเคสับกลับมาเลย มาเพื่อเอาท่า Endo Army เฉยครับแล้วก็กลับมา เนี่ยเขาจะมีตัวช่วยยิงไปเรื่อยๆปิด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 ไกลตายแล้วไกลตายแล้วไปวันสองไปวันสองไปวันสอง เอ้ยเอ้ยเอ้ย unscrew แม่งไงศึกท่า unscrew ไม่ดี เราจะมีท่า Mimic ไม่เป็นไรครับใส่ได้เรื่อยๆอืม ไปวันสอง จำไว้จำไว้ แล้วมี auto mimic สามารถเลียนแบบได้เลยโหนี่ แฟนมาริโอเนตโหนึกว่ามาริโอเนตจะจัดการคนเดียวไม่เป็นไรตัวตัวที่เหลือก็น่าจะจัดการได้แล้วแหละ น่าจะเหลือน้อยพอแล้ว พิตาวิวแซด สองทุยแซดหาเลยเหรอโอ้ยเวนเอ้ยตายไปอีกตัวแล้วฮอตชีสอง เร็วเร็วเอนโดอาร์มี่เอนโดอาร์มี่เร็วเอนโดอาร์มี่ เอนโดอาร์มี่โอเคเอนโดอาร์มี่มา อืมมาจิ้มจิ้มจิ้มปั๊บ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  พิตาวิวสอง เอ้ยตายเอ้ย ไม่ไงขนาดมีคลิปเทพกูยังเกือบเข้ามึงไม่ได้ จบแล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เข้าไปในม่านแดง ยินดีด้วย ขอบคุณใครอะยินดีกูเนี่ย นายจัดการกับ monster ในจินตนาการและเกมในจินตนาการโดยที่ไม่ต้องเสี่ยง โดยที่ไม่ต้องหาอะไรที่มันน่าสนใจ มึงไปชดกูปะเนี่ย ในความยากที่ง่ายที่สุด มึงไปชดกูใช่ไหมเนี่ย ทำไมวะกูเล่น normal ไม่ได้อะก็ยินดีด้วยแล้วกัน ฉันก็ยังคงควบคุมนายอยู่ แต่ว่า ฉันจะบอกเลยนะ ถ้าเกิดนายเล่นพอแค่นี้แล้วก็ นายก็คงจะไปได้แหละ แต่ว่าสำหรับฉันแล้วฉันก็ยังคงอยู่ ไม่ถึงจุดที่นายจะเอื้อมถึง ใครพูดครับ ก็ฉันก็คิดว่านายน่าจะยังมีความ อยากอยากที่จะประสบความสำเร็จหลงเหลืออยู่นะ ก็ขอบคุณที่เล่น ใครพูดวะ <laughs> ดี เอ็น โอเคครับผมนะ จบงี้ใช่ไหม ไม่มีไปที่อื่นแล้วใช่ไหม โอเคครับ ก็คือตัดจบแค่ตรงนี้เลย โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับเกม Five Nights at Freddy's World Normal Mode เนี่ยครับผมนะ ก็ตอนสุดท้ายไม่รู้ใครพูดครับ บอกเฮ้ยมึงจบแค่นี้นะ มึงก็ยังไม่ประสบความสำเร็จหรอก กูก็ยังมึงก็ยังเอื้อมมือหากูไม่ถึงหรอก คนนี้ใครพูดนะผมนะ แต่ผมคิดว่าหลายท่านก็อาจจะพอเดาได้แล้วครับผมนะ ก็ขอจบไปแล้วครับสำหรับ Five Nights at Freddy's World ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับที่ได้ผจญภัยกันมาจนถึงจุดนี้นะ จนจบ อืม ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอดครับผมนะ ก็มีหลายท่านก็บอกมากันว่าเฮ้ยพี่ มีเล่น hard mode ต่อไหม ผมก็จะบอกตรงนี้เลยครับว่าผมคงไม่เล่น hard mode ต่อแล้วครับ เพราะอะไรนะ ก็เพราะว่าตอนสุดท้ายของ hard mode Last Boss ก็คือคุณสกอตเองนั่นเองครับผมนะ ดังนั้น ไหนๆทุกท่านก็ spoil ตอนจบไหม ผมรู้แล้ว ผมจะเล่นทำไมอะถ้าผมรู้แล้วว่า Last Boss ในโหมด hard mode ที่ผมจะเล่นต่อคืออะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องเล่นแล้วนี่ก็ก็คุณสกอตคือ Last Boss ทุกท่านก็ spoil มาหมดแล้วก็ก็คงไม่ต้องเล่นใช่ไหมเออ ดังนั้นถ้าจะให้ผมไปเล่นโหมดยากแล้วก็ต้องเสียเวลาเริ่มตั้งแต่ใหม่หมดเพื่อที่ไปเจอ Last Boss ที่ผมก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นใครก็ทุกท่านบอกมาหมดแล้วผมจะเล่นไปทำไมอะเออนะก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ spoil ครับผมนะผมก็เลยจะไม่เล่น hard mode แล้ว <laughs> โอเคครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามโปรเจกต์นี้มาตลอดครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมแบงค์เกอร์ caster สำหรับโปรเจกต์ต่อไปจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามกันได้ครับผมนะแต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง